40 แรงแบบคานบนนะครับ 290,000 บาทนะครับใครมองหารถทำนาอยู่นะครับ บอกว่าคานล่างนะครับ เวลาข้ามคันนาหรือข้ามสิ่งกีดขวางแล้วรู้สึกว่ามันติดท้องนะครับ ข้ามยากนะครับเลือกเป็นคานบนคันนี้เลยนะครับ สภาพยังสวยนะครับยางเดิม 4 เส้นนะใครมองหาคันนี้อยู่เป็นรถเก่าเก็บนะครับ เป็นรถเก่าเก็บไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับนำเสนอราคาอยู่ที่ 295,000 บาทนะ ชั่วโมงงานอยู่ 1,042 ชั่วโมงนะครับ 1,042 ชั่วโมงนะครับ เป็นรถเก่าเก็บนะ ก็ใช้งานจริงไม่เท่าไหร่นะครับ เป็นรถที่ยังสวยอยู่นะครับนี่ยางซ้ายขวานะ ลูกค้าซื้อก็จะได้ผ่านหน้าผ่านหลังนะ พร้อมมีรับประกันมี warranty ให้ด้วยนะครับ รถเล็กเสี่ยอ้วนจะมีรับประกันมี warranty ให้ด้วยนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีวิ่งได้ปกติอะไรที่ดูแล้วไม่ถูกใจครับสั่งเก็บงานได้ในราคาที่เราตกลงกันนะครับ 295,000 บาท โอนฟรีส่งฟรีมีรับประกันนะครับ อันนี้ง่ายๆนะครับ แล้วก็สำหรับ FC ที่อยากได้ 40 แรงที่เป็นคานล่างนะเสี่ยอ้วนก็มีราคาใกล้เคียงกัน มีราคาแพงกว่า มีราคาถูกกว่าให้เลือกหลายคันเลยนะครับ เดี๋ยวเสี่ยอ้วนพาเดินดูนะครับ 295,000 บาท แล้วก็ 300,000 ต้นๆมีทุกราคานะครับ ชอบถูกซื้อถูกนะครับ ชอบหรืออยากได้ถูกกว่านี้ก็มองเป็น 36 แรงนะครับ 36 แรงเสี่ยอ้วนมีราคา 180,000 บาทนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับ 230,000 บาทนะครับเรามีทุกสภาพทุกราคาให้เลือกนะครับ อันนี้ 320,000แล้วก็มี2 180,000นะครับ แล้วก็มี 40 แรงนะครับถ้าสวยๆหน่อยก็ นี่เป็นตัว SP นะครับ สภาพก็ไม่ได้หนีกันเยอะนะครับ ถือว่าสวยเหมือนกันอันนี้ก็ 380,000แล้วก็ 350,000 360,000ครับ มีราคาหลาย ๆ ราคาให้เลือกเลยนะครับสภาพก็ดีทุกคัน มี warranty ทุกคันนะ โอนฟรีส่งฟรีมีรับประกันมี warranty นะครับหรือไม่มองเป็นยี่ห้ออื่นก็เข้ามาเลือกได้เลยนะครับ มีทั้งคูโบต้าทั้งยันมาให้เลือกมากกว่า100 คันนะครับ ขอบคุณครับ